ถาดละ800ว่าเราขายแบบนี้800ฟองเราก็จะใช้วิธีว่าเก็บทีละชุดชุดละ5ฟอง
ครับ
มันก็จะเก็บทั้งหมด160ชุด
คือถ้าวางแรงมันจะแตกไหมครับ
ก็ไม่แตกนะมันมีเยื่อข้างในชั้นหนึ่งครับแค่ไข่มันจะบุบแต่ว่ามันไม่แตกออกมาเลยเพราะว่านกกระทาเนี่ยจะเริ่มไข่ช่วงเย็นประมาณ4โมงเป็นต้นไปถึง2ทุ่ม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการเก็บไข่นกกระทาเขาทำกันอย่างไรนะครับ
ครับผม ที่เนี่ยครับก็คือจะใส่ถาดเขาเรียกว่าถาดขนมปังเนาะมันจะใส่ถาดละ800ว่าเราขายแบบนี้800ฟองเราก็จะใช้วิธีว่าเก็บทีละชุดชุดละ5ฟอง
ครับ
มันก็จะเก็บทั้งหมด160ชุด
อืม
มันจะไม่หลงเพราะว่าเราเก็บ100ปุ๊บเราก็นับ1ใหม่รอบ2ไข่มันก็จะเยอะแล้วเราก็จะนับแค่60ทีเนี้ยมันจะไม่หลงถ้าเกิดเรานับ1 1ไปเลยมันก็จะหลงเพราะว่ามัน800มันก็จะหลายรอบหลายรอบเงี้ยครับแต่ว่าบางฟาร์มเขาก็ใช้วิธีการใส่ขันละร้อยละร้อยก็ได้ครับแต่ว่าคือเราทำบ่อยแล้วเราชินแล้วมันก็เลยเป็นง่ายแล้วก็เก็บแป๊บเดียวชั่วโมงนึงเราก็ได้อย่างเล้าเนี้ยเราเก็บอยู่2ชั่วโมงก็เสร็จ
ครับ มันต้องระวังเรื่องการกระแทกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
การกระแทกก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไข่มันอันนี้อยู่แล้วเราเวลาเราวางเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
คือถ้าวางแรงมันจะแตกไหมครับ
ก็ไม่แตกนะมันมีเยื่อข้างในชั้นหนึ่งครับแค่ไข่มันจะบุบแต่ว่ามันไม่ได้แตกออกมาเลยก็คือเหมือนไข่ไก่อะมันจะบุบมันจะแค่บุบเป็นอันนี้เป็นรอยเฉยแต่ไม่แตกออกมาเลย
อืม ครับ แล้วไข่ประมาณเท่าไหร่เราถึงจะเก็บแล้วก็เล็กขนาดไหนเราถึงจะไม่เก็บครับ
อ๋อก็ตั้งแต่มันก็จะมีมันจะดูไซส์ครับมันเรื่องนี้มันชำนาญแล้วอ่ะไซส์เนี้ยเราจะไม่เอา ก็จะนี้แต่ว่าพวกนี้ก็สามารถไปขายเป็นอีกเกรดหนึ่งได้ราคาก็จะ
อืม
drop ลงไป
ก็คือ อย่างนี้เราก็จะไม่เก็บใช่ไหมครับ
ใช่ตัวเล็กเนี่ยจะไม่เก็บเลยเราจะเอาประมาณนี้ขั้นต่ำอันนี้จะเป็นไซส์มาตรฐาน
อืม ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้
อย่างตัวเล็กเราไปทำอะไรครับถ้าสมมติเราเก็บ
ตัวเล็กเขาเอาไปทอดครับทอดไข่หลุมครับน่าจะเคยเห็นตามตลาดนัดใช่อ๋อตัวนี้ก็ไม่เอาครับมันจะไม่มีไข่แดงพวกนี้
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
แต่พวกนี้ยังมีไข่แดงอยู่เราสามารถไปทอดได้ใส่ 2หลุมก็ได้แล้วแต่หรือบางทีอ่ะพวกโตเกียวเขาเอาไปใช้
อืม ครับ ครับ
จะประหยัดต้นทุนลงไปอีก ได้พวกนี้
อืม ต่อวันเนี่ยเราก็จะเก็บช่วงไหนครับ
เราเก็บช่วงเช้าครับก็คือเก็บตั้งแต่6โมงถึง8โมงเพราะ8โมงเนี่ยเราก็จะออกไปส่งลูกค้าแล้วลูกค้าจะเตรียมออกไปขายเงี้ยครับเพราะว่านกกระทาเนี่ยจะเริ่มไข่ช่วงเย็นประมาณ4โมงเป็นต้นไปถึง2ทุ่ม
ครับ
ปกติเราก็จะปล่อยให้เขาไข่ไปเลยตอนเย็นแล้วเราก็เก็บตอนเช้าทีเดียว
อย่างต่อวันเนี่ยกรงหนึ่งเนี่ยครับเขาจะไข่ประมาณกี่ฟองครับเฉลี่ยครับ
เฉลี่ยอยู่ประมาณ20ถึง23ฟองประมาณนี้
อืม
เพราะว่ามันใส่แค่30ตัว
คือก็เขาก็จะประมาณนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณที่ทุกวันแล้วก็จะรู้ว่า มันจะเก็บเราก็จะรู้ว่าเก็บกี่ถาดกี่ช่องมันจะได้100อย่างเงี้ยเราก็จะคำนวณได้ก็จะไม่ต่างกัน
อืม ครับ ก็จะง่ายต่อการเก็บด้วย
ใช่ครับผม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนี้หรอกมันเยอะจำไม่ได้ก็เก็บซัดอย่างเดียวเลยไล่ไปเลย
อืมครับ